คือทุกอย่างเนี่ยเราต้องใช้ สติ ใช้สมาธิ เป็นเบื้องต้นแห่งปัญญาในการพินิจพิจารณาด้วยเหตุด้วยผล นะด้วยเหตุด้วยผล ในชีวิตอาตมาเองเนี่ยนะ ก็มี บุคคลผู้มีพระคุณ ถ้าไล่กันไปตามลำดับนะบุคคลผู้มีพระคุณ บุคคลแรกก็คือ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสมเด็จ พระพุทธาจารย์อาจอาสภมหาเถระ ซึ่ง ได้ มรณภาพลงในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะ อาจจะคลาดเคลื่อนทางตัวเลขนิดหน่อยนะ เป็นพระมหาเถระที่ได้ ส่งเสริมสนับสนุน ให้อาตมาภาพเนี่ยได้มีการไปศึกษา ภาษาบาลีพระไตรปิฎกรวมทั้งภาษาเมียนมาที่ประเทศเมียนมาถึงสิบแปดปี มาทราบข่าวอภัยหลังว่าท่านมรณภาพไปแล้วก็รู้สึก รู้สึกเสียใจนะแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นร้องไห้ จากนั้นนะจากนั้น ก็ พระเถระผู้ทรงพระไตรปิฎกรูปที่สี่ของประเทศเมียนมา ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ทางพระภิกษุของอาตมา หลวงพ่อสมเด็จพระพุทธาจารย์อาจอาสภมหาเถระเนี่ยเป็นพระอุปัชฌาย์ทางสามเณรของอาตมานะ รูปที่สองคือพระภัตตันตสุมังคลาลังการะนะเป็นผู้ทรงพระไตรปิฎกรูปที่สี่อาตมาไปอยู่กับท่านมาสิบแปดปีนะ สิบแปดปีถือว่า เป็นครูบาอาจารย์ที่อาตมาอาศัย อยู่ทำการศึกษาเล่าเรียนเป็นต้นเนี่ยนานที่สุดนะที่มรณภาพไปแล้วนะ แล้วก็ ถัดมาก็เป็นโยมพ่อโยมพ่ออาตมาซึ่งเสียชีวิตไปแล้วได้เจ็ดปี แล้วก็ถัดมาเนี่ย ถัดมาก็คือ ขอไป โยมพ่อเนี่ยเป็นคนที่สี่นะคนที่สามบุคคลที่สามคือหลวงพ่อใหญ่วัดท่ามะโอ ซึ่งท่านมรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะ ซึ่งอาตมาเป็นลูกศิษย์ เรียนอยู่กับท่านที่วัดท่ามะโอจังหวัดลำปางเป็นระยะเวลาสามปี นะ ถัดมาท่านที่สี่ก็คือโยมพ่อนะ เสียชีวิตไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี่คือ ต้องบอกว่าบิดาทั้งทางโลกและทางธรรมนะ ที่เสียชีวิตไปแล้วหมายถึงที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยสี่รูปคนด้วยกัน โยมพ่อเป็นผู้ที่ นะ ส่งให้อาตมาภาพเนี่ยได้บวชได้เรียน ส่งให้บวชเรียนโดยเฉพาะเลยนะ ถ้าไม่ได้โยมพ่อก็ไม่ได้บวชไม่ได้เรียนมาจนถึงทุกวันนี้ กำลังจะพูดถึงว่า อย่างพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมเด็จพระพุทธจารย์อาจอาสภมหาเถระเนี่ย ตอนที่ท่านมรณภาพนั้นอาตมาภาพอยู่ที่ประเทศเมียนมาเป็นปีที่สาม นะปีที่สาม ก็ประมาณปีสองพันห้าร้อยสามสิบสองกับสามสิบสามนั่นแหละนะ ก็ถ้าพูดตรงๆก็คือเสียใจแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นร้องไห้ เพราะว่าก่อนจะไปศึกษาเราก็รู้ว่าท่านสุขภาพ ไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนเมื่อก่อนอายุท่านก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วก็รูปที่สองคือพระเถระผู้ทรงพระไตรปิฎกก็มรณภาพต่อหน้าต่อตาอาตมาเพราะว่าตอนที่ท่าน มารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬานะที่ประเทศไทยเราเนี่ย ก็ได้ติดตามท่านมาโดยตลอดนะเป็นล่ามให้ท่านด้วย ดูแลรับใช้ในส่วนที่ เราเห็นว่าสมควรก็ดูแลมาโดยตลอดสองปีกับเจ็ดเดือน วินาทีที่ท่านมรณภาพอาตมาก็ยืนอยู่ข้างเตียงท่านพร้อมๆกับ พระ เพื่อนๆอีกสองรูปด้วยกันนะ ก็ ไม่ได้ร้องห่มร้องไห้แต่ถามว่า เสียอกเสียใจเสียอกเสียใจเสียดายนะเสียดาย แล้วก็หลวงพ่อใหญ่วัดท่ามะโอนะซึ่งเป็น พระเถระชาวเมียนมานะ ก็คือพระภัททันตธรรมานันทมหาเถระ หลายคนก็จะทราบดี ตอนท่านมรณภาพเนี่ยท่านก็มรณภาพที่ลำปางนะ ก็ก็ทราบข่าวมาโดยตลอดตอนที่ท่านไม่สบายเนื่องจากอายุท่านมากนะอายุท่านเยอะมาก แล้วก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรมีแต่ความชราอย่างเดียว ช่วงว่างๆก็จะไป ถวายความเคารพท่าน ไปสวด ปัฏฐานถวายท่านนะกับพระพม่านะ ก็ไม่ได้ดูแลใกล้ชิดเหมือนลูกศิษย์ รูปอื่นๆนะ แต่ถ้าถามว่าเสียอกเสียใจไหมก็เสียอกเสียใจนะ เสียดายเพราะว่าเป็นพระเถระที่ เรียกว่า ถวายชีวิต ถวายงานให้แด่พระพุทธศาสนามาตลอดชีวิต แล้วก็บุคคลที่สี่คือโยมพ่อนะอย่างที่บอกไป ถ้าไม่ได้โยมพ่อนะถ้าโยมพ่อไม่ได้สั่งการ แล้วก็พาให้อาตมาไปบวชด้วยตนเองนะก็คงไม่ได้บวชหรอก ตอนที่โยมพ่อเสียชีวิตก็ไม่ได้ร้องห่มร้องไห้เพราะเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาเช่นเดียวกัน ช่วงนั้นอาตมาก็ยืนอยู่ข้างๆเตียงโยมพ่อนั่นแหละ แต่ว่า ก็เสียอกเสียใจอยู่เหมือนกันนะในฐานะที่ เป็นบิดา ผู้ให้กำเนิด ชีวิตความเป็นมนุษย์ให้แก่อาตมาภาพมานะ นอกนั้นก็เป็นพระบิดานะที่ให้ความรู้ทาง ให้ความรู้ให้ชีวิตทางธรรม กำลังจะพูดถึงว่าถ้าเรามีเหตุมีผลในการที่เราจะพิจารณา ต่อเหตุการณ์ที่ปรากฏเกิดขึ้น ในชีวิตเราเนี่ย เราก็จะเดินไปถึงจุดที่ยอมรับได้ ยอมรับได้ นะเพราะว่า เหตุการณ์แบบนี้เนี่ย ไม่ได้เกิดเฉพาะผู้มีพระคุณ ในชีวิตเราเท่านั้น เกิดกับทุกชีวิต เริ่มตั้งแต่ บุคคล เอ่อเรียกว่าต้องบอกว่าอัคอัคร นะมหาบุรุษ ก็คือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ สิ้นชีพวายชนปรินิพพานมาแล้ว พระปัจเจกพุทธะทั้งหลายก็เหมือนกันพระอรหันต์ทั้งหลายก็เหมือนกันนะ พระอริยะทั้งหลายก็สิ้นชีพวายชนไปทั้งสิ้นนะ งั้นเรื่องเสียชีวิตเนี่ยมันต้องบอกว่าเป็นเรื่องปกติกับทุกชีวิตที่เกิดมา เมื่อเรายอมรับความเป็นจริงเช่นนี้เนี่ย เราก็สามารถที่จะ ยอมรับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเราได้ระดับหนึ่งนะ เรื่องความตายต้องบอกว่าเป็นความจริงนะที่จะเกิดขึ้นกับทุกชีวิตอย่างแน่นอน เมื่อเป็นเช่นนั้นในระหว่างทาง ก็คือ หลังจากที่เราเกิดมาแล้วแต่ยังไม่ตายในช่วงชีวิตที่เรากำลังดำเนินชีวิตอยู่นั้นเนี่ยมันก็ต้องเจอ นู่นนี่นั่นเช่นโรคภัยไข้เจ็บ อุบัติเหตุ ความไม่ราบรื่นทางการงาน ความไม่สะดวกสบายในการดำเนินชีวิต อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยมันก็ต้องมีเป็นเรื่องปกตินะเพียงแต่ว่าเราจะต้อง รับให้ได้ เราจะต้องรับให้ได้ว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เกิดกันได้ เพียงแต่ว่าเราอย่าไปมองว่ามันเป็นปัญหา ถ้าเรามองว่าเป็นปัญหาปุ๊บเนี่ยแปลว่าเรา มีความยึดติดมีความเยื่อใยไม่ละทิ้งในสิ่งนั้น เราต้องตัดนะต้องตัดอย่าเอามันมาเป็นต้นเหตุ ต้นปัจจัย เป็นปมเหตุปมปัจจัยที่จะสร้างความทุกข์ให้แก่เราเด็ดขาด สิ่งใดก็แล้วแต่ที่เป็นสาเหตุให้เราต้องทุกข์สิ่งนั้นเราต้องไม่ยอมรับเราต้องไม่ยอมรับเราอย่ายอมรับ ใครจะเอาเรื่องไม่ดีนะของเราก็ดีของคนอื่นก็ดีมาเล่าให้เราฟังเนี่ยไม่ต้องไปฟัง แต่ถ้าฟังแล้วเป็นบทเรียนสอนใจนะ ให้แก่ชีวิตเราได้เป็นอย่างดีเนี่ยควรฟังควรฟังไปทุกเรื่องแหละแต่ว่าต้องยอมรับให้ได้นะ ฟังเรื่องไม่ดีแล้วเป็นทุกข์นี่ห้ามฟังเด็ดขาดอย่าฟังเด็ดขาดฟังเรื่องดีแล้วมีความสุข นะก็ต้องดูด้วยว่าความสุขแบบไหน ทุกความทุกข์ทุกความสุขที่เรารับรู้รับทราบได้ยินได้ฟัง ประสบพบเจอด้วยตนเองก็ตามนะ จากคนอื่นเล่าให้ฟังก็ตามเนี่ยมันต้องเป็นบทเรียนชีวิตสำหรับเรา จึงจะเป็น เรื่องราวเป็นเหตุการณ์ที่เป็นประโยชน์นะ แต่ท่านนำมาเป็นบทเรียนแก่เราไม่ได้เนี่ยต้องบอกว่าเหล่านั้นเนี่ยไม่มีประโยชน์ เมื่อไม่มีประโยชน์เพราะว่าไม่ได้เป็นบทเรียนให้แก่เราเลยเนี่ย เราควรละเลยเราควรละทิ้งเราอย่าไป ยอมรับอย่าไปรับไว้อะอย่าไปรับไว้นะ แต่เราต้องยอมรับว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้แล้วก็ทิ้งไปนะไม่ต้องไป ติดใจไม่ต้องไปมีความเยื่อใยผูกพันในสิ่งใดทั้งสิ้น อย่าลืมว่าทุกสิ่งที่เกิดเนี่ยต้องดับ นะ ทุกอย่างเกิดดับ อย่าจับอย่ายึดติดนะ จำคำนี้ไว้นะทุกอย่างเกิดดับ ทุกอย่างมีเกิดก็ต้องมีดับ ดังนั้นเรา จึงไม่ควรที่จะไปจับไปยึดติดในสิ่งที่มันเกิดแล้วจำต้องดับอย่างแน่นอน ทุกอย่างเกิดดับอย่าจับอย่ายึดติด นะเวลาเกิดก็พยายาม รับให้ได้ว่านี่คือผลจากกรรมที่เราเคยทำไว้ในอดีตกาล อาจจะหลายภพหลายชาติที่ผ่านมาก็เป็นได้ นะ ถ้า รับได้ จะเบา ถ้ารับไม่ได้จะหนักถ้ารับได้ถ้ารับได้จะเบานั่นหมายความว่า อะไรจะเกิด เราก็รับได้เราไม่มีปัญหากับสิ่งที่เกิดกับเรา ชีวิตจิตใจมันก็จะเบาไม่เป็นทุกข์นะสบายสบาย ถ้ารับไม่ได้เนี่ยจะหนัก ก็คือไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นกับเราเนี่ยเรารับไม่ได้นู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ไม่สม เอ่อไม่ไม่ไม่เป็น อย่าง ใจนึก เรารับไม่ได้มันก็จะเป็นทุกข์ทันทีนะอย่าลืมว่าทุกทุกอย่างที่มันเกิดกับเราเนี่ย มันเป็นผลที่กรรมที่เราเคยทำไว้ส่งมายังเรา แล้วก็อย่านึกว่าเราเนี่ยจะหลบ นะ จะหลบจะซ่อน เพื่อไม่รับผลของอดีตกรรมไม่ว่าทั้งดีและชั่วที่เราเคยทำไว้ได้นะ เราหลบซ่อนไม่ได้ต่อให้เราตายแล้วไปเกิดที่ไหนนะกรรมเก่า ซึ่งเราเคยทำไว้ด้วยใจในอดีตชาติที่ผ่านมา เราไปเกิดอีกใจก็ยังเกิดอยู่อีกอ่ะมันก็ต้องมีการได้รับผลจากกรรมเก่าที่เราเคยทำไว้ทั้งดีและไม่ดีนะ ไม่ใช่เฉพาะชั่วอย่างเดียวนะไม่ใช่เฉพาะดีอย่างเดียวด้วยทั้งดีและไม่ดีนะ ตราบใดที่เรายังมีชีวีอยู่ในสภาพใดก็แล้วแต่ ถึงเวลาที่กรรมที่เราเคยทำไว้ในอดีตส่งผลแล้วก็ นะก็ต้องเกิดกับเราอย่างแน่นอนดังนั้น ก็ต้องรับให้ได้มันจึงจะกลายเป็นสิ่งที่เบาไม่เป็นทุกข์ไม่สร้างทุกข์ให้แก่เรานะ นี่คือสิ่งสำคัญมากๆนะ สำหรับวันนี้ ก็ ถือว่า ถึงวินาทีนาทีสุดท้ายสำหรับเรื่องนี้แล้วนะ แต่ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปก็อยากให้ความรู้ ทางภาษาบาลีเล็กๆน้อยๆนะติดไม้ติดมือไปด้วยนะ เปมะโตที่ได้บอกไปบ้างแล้วนะ นะก็แปลว่า ความรักซึ่งเหมือนกับคำว่าปิยะโตในพระคาถาที่ผ่านมา ชายตีแปลว่าเกิดนะโสโกก็แปลว่าความโศก ความโศก เปมะโตเหมือนกันชายตีเหมือนกันพยังแปลว่าภัยความกลัวนะความน่ากลัวสิ่งที่น่ากลัว เปมะโตเหมือนกันแล้ววิปปมุตตัสสะแปลว่าพ้นหลุดพ้น นัตถิแปลว่าไม่มี โสโกนะแปลว่าความโศกกุโตเนี่ยแปลว่าจากที่ไหน จากที่ไหนพยังแปลว่าภัย โดยความหมายรวมๆเนี่ยก็หมายความว่า ความเศร้าโศกเสียใจนะ และความกลัวต่างๆนานาเนี่ยมันเกิดขึ้นจาก ความรักความเยื่อใยความผูกพันทั้งสิ้น ถ้าเรา ไม่ประสงค์ความเศร้าโศกเสียใจความกลัวนะต่างๆนานาเนี่ย เราก็ต้องตัดความเยื่อใยนะตัดความรัก คำว่าตัดในที่นี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะต้องไปทำลาย บุคคลที่เรารักนะ เราก็ฝึกหัดจิตใจของเราเพื่อให้ เพื่อไม่ให้มีความเยื่อใยนะเพราะว่า ถ้ามีความเยื่อใยอยู่เนี่ยถ้ายังมีความรักอยู่เนี่ย มันก็จะต้องมีความเศร้าโศกเสียใจ นะความเป็นพิษเป็นภัยต่อจิตใจของเราความกลัวต่างๆนานาเกิดขึ้นตามมาเป็นอย่างแน่นอนเหมือนกับนางวิสาขานะ ที่ต้องร้องห่มร้องไห้เพราะการจากไปของหลานหลานสาวคนโปรดเนี่ยก็เป็นเพราะว่ารักในหลานสาวคนนี้เป็นอย่างมากสุดท้าย ก็ หยุดร้องห่มร้องไห้ได้เพราะว่าเข้าใจยอมรับความจริงได้ว่า เราจะร้องห่มร้องไห้ในเพราะคนที่เรารักจากไปและถ้าเรารักทุกคนในโลกนี้ และทุกคนจากไปจะทำยังไงและสุดท้ายเราจะจากไปเราก็ต้องร้องไห้ก่อนจากไปหรือว่าจะจากไปหลังจากเราแต่จะร้องไห้หลังจากไปนะมันก็ต้องมีเหตุมีผลที่ เป็นรูปธรรมนะ จับต้องได้นะฟังขึ้นนะก็ต้องมีเหตุผลอย่างนั้นนะ อย่างสมบูรณ์ทั้งทางกายและทางใจนะ แล้วก็มีโอกาสบำเพ็ญบุญ บำเพ็ญกุศลเช่นนี้ให้แก่ชีวิตตน อยู่เนืองๆนะนี่ถือว่าเรื่องสำคัญ